สวัสดีครับ พบเจอกับผมโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้พบเจอกันในวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ลูกค้าตามคำมั่นสัญญานะครับ เมื่อวานนี้ผมถ่ายคลิป Neo โฉมท้ายแตงโมนะครับ ราคา 78,000 บาท เมื่อวานก็ยังไม่เจอเจ้าของนะครับ แล้วที่ผมบอกว่า วันนี้นะครับผมจะนำ Neo ปี 03 มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกัน นี่เลยนะครับคุณลูกค้ามาแล้วนะครับ ตามคำมั่นสัญญานะครับ ตัวนี้เป็น Nissan Sunny Neo ปี 2003 นะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ เครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ สภาพ สวยมากนะฮะคุณลูกค้าสภาพผมบอกเลยว่าสวยมากพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ ลูกค้าสีสันสวยงามเลย ผมให้เลย 80% นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ลูกค้าสีคลาสสิกนะครับ สีที่คนนิยมใช้กันเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีมากๆนะครับ คุณลูกค้านะฮะเป็นตัวที่คนนิยมใช้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่า1เลยประหยัดน้ำมัน2เลยไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเค มาผมจะนำพาคุณลูกค้านะครับ มาชมรายละเอียดเรื่องราวของ Nissan Sunny Neo คันนี้กันนะครับ ลูกค้านะฮะเริ่มต้นกันที่ข้างหน้านะครับ คุณลูกค้า สวยงามหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าตาไฟแบบว่าใสปิ๊งเลยนะฮะคุณลูกค้าสวยงามเลยนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับริ้วรอยจะมีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวระบบเบรก ABS นะครับคุณลูกค้าดิสเบรก4ล้อหน้าหลังซ้ายขวานะครับนะฮะแล้วก็เรื่องราวของยางนะครับ คุณลูกค้านะครับ ท่านใดที่ซื้อรถยนต์มือ2นะครับถ้ากังวลว่าต้องไปเปลี่ยนยางใหม่อะไรใหม่คันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางสภาพดีทั้ง4เส้นนะครับยี่ห้อมิชลินด้วยนะครับ คุณลูกค้ายังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ คุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับสวยมากๆเลยนะครับ ผมสวยมากๆเลยนะฮะมาดูกันว่ารถสวยๆแบบนี้จะอยู่ได้กี่วันนะฮะคุณลูกค้านะฮะตัวนี้จะมาพร้อมเอกสารครบโอนนะครับพรบและภาษีไม่ขาดนะครับ ถึงปีหน้าเลยนะครับ 2568 นะครับ คุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผมสภาพผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ คุณลูกค้าแล้วคันนี้ขับดีมากนะครับ ขับดีมากๆเลยช่วงลงช่วงล่างนี่ผมยกนิ้วให้2นิ้วเลยนะฮะกดไลค์ให้2ไลค์เลยนะครับผมช่วงล่างดีมากนะครับ นุ่มๆหนึบๆเลยนะครับ แล้วก็ แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเลยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ คุณลูกค้านะฮะ เดี๋ยวชมบนหลังคากันหน่อย นะครับ หลังคาสวยงามเลยนะครับ ไม่ผุนะครับ ไม่ซีดไม่ด่างนะครับ คุณลูกค้านะฮะสีสันสวยงามรอบคันเลยนะครับ 80% รอบคันเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับคุณลูกค้านะฮะมาดูกันว่ารถยนต์คันนี้จะอยู่ได้กี่วันนะครับ ส่วนรถยนต์คันไหนนะครับที่ผมขายออกไปแล้วเนี่ยผมจะมีการวงเล็บหน้าชื่อเรื่องว่าขายแล้วนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงขออนุญาตเรียนให้คุณลูกค้าได้รับรู้รับทราบนะครับผมนะฮะมาชมกันต่อครับ นี่นะครับ 8964 นครราชสีมานะครับผม รถสวยเลยนะครับ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับ วิ่งข้ามจังหวัดได้แบบสบายชิลๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ช่วงล่างนุ่มๆหนึบๆนะครับ คุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ได้ล้อแบบว่าล้อคล้ายๆแบบรูปดาวเนาะนะฮะสวยงามและลงตัวนะฮะคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผม สวยงามจริงๆนะฮะ Nissan Sunny Neo ปี 2003 นะครับ รถนี่ได้ความเดิมนะครับคุณลูกค้าสีบางๆเดิมๆนะครับ สีไม่มีโป๊ะมานะครับคุณลูกค้านะฮะ ท่านใดที่อยากจะได้รถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆเนี่ยต้องคันนี้เลยนะครับ นะฮะโอเค เรื่องของภายนอกเนี่ยผมสรุปให้เลยนะ 80%นะครับคุณลูกค้า เรื่องของสีสันผมให้สวยงาม 80%เลย สีไม่แตก ไม่ผุไม่ร้าวนะครับ แต่ว่าจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆ ตามอายุการใช้งานนะครับ แน่นอนนะครับรถมือสองนะฮะต้องมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน ต้องมีริ้วรอยบ้างขึ้นอยู่กับ รถคันนั้นๆไปนะครับผม นะฮะโอเคนะครับ เรื่องของภายนอกผ่านไปนะครับผมคุณลูกค้าต่อไปนะครับ ผมจะนำพาคุณลูกค้านะครับ เข้ามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ คุณลูกค้ามากันเลยครับ ฟืบเนี่ยเลยครับผม <laughs> ผมอยากจะบอกว่า ข้างในเนี่ยผมทำการฟอกให้ใหม่นะครับ คุณลูกค้าตอนแรกนี่มันไม่ได้ขาวอย่างนี้นะฮะคุณลูกค้ามันจะค่อนข้างที่จะ ดำกว่านี้ฮะคุณลูกค้าเพราะว่าเจ้าของเดิม ไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องของคราบไคลคราบอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเป็นรถบ้านรถใช้งานนะครับ มาถึงผมก็จัดการฟอกให้ใหม่เลยนะครับ ตอนนี้นี่ขาวจั๊วะเลยนะครับ แล้ว ภายในเนี่ยคุณลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ หนังแท้หนังเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับนะฮะเป็นหนังแท้ด้วยนะครับ คุณลูกค้านี่ครับ ภายในนะครับ สวยงามเลยนะครับผม นะฮะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คุณลูกค้า นะครับผมเป็นรถบ้านด้วยนะครับผม นะครับโอเคนะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูตามซอกประตูได้นะครับ นะฮะรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ คุณลูกค้านะครับ แล้วขับดีด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับผม กระจกไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับ สามารถที่จะปรับซ้ายขวาสูงต่ำได้ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ นะฮะชมด้านหลังฝั่งซ้ายกันต่อครับ มาเลยครับ โอ้โห สวยงามนะครับ โทนสีสว่างนะครับ นะท่านใดได้ไปนะครับ คุณลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเจอคอมเมนต์เมื่อคืนนะครับผมคอมเมนต์เข้ามา Neo รุ่นนี้คันก่อนที่ผมขายออกไปแล้ว พี่เขาบอกว่า ถ้าท่านไหนที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้หันมาดูคันนี้ด่วนนะครับ จริงนะคุณลูกค้านะ จริงแบบพี่เขาบอกนะฮะคุณลูกค้า เนี่ยมันเป็นราคามอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นราคามอเตอร์ไซค์นะครับผม ท่านใดที่จะแบบว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ 7-8 หมื่นเนี่ยคันนี้ถูกกว่าแน่นอนนะครับคุณลูกค้ากันแดดกันฝนนะครับ แล้วไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วขับเนี่ยคุณลูกค้าดูทรงเขานะครับ ขับเนี่ยดูดีนะครับผมดูดีมีสง่าราศีแน่นอนนะครับคุณลูกค้า แล้วสีบรอนซ์เงินสีนำโชคนำลาภด้วยนะครับผมสีที่คนนิยมใช้กันเยอะนะครับ นะเรียกได้ว่าเป็นสีคลาสสิกไปเลยนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆกันเลยนะครับต่อไปนะครับ มาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันต่อเลยนะครับ นี่เลยนะครับ คุณลูกค้าโอ้โหสวยงามนะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ เป็นเครื่องหนังด้วยนะครับ และคุณลูกค้าจะได้เป็นเครื่องหนังแท้หนังเดิมจากศูนย์ด้วยนะครับผมนะฮะนี่เลยครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ภายในกว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม แล้วมันประหยัดน้ำมันมากนะคุณลูกค้านะ ถ้าท่านใดที่เคยใช้นิสสันนีโอนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าจะลองไปศึกษาหาข้อมูลดูก่อนก็ได้ว่านิสสันนีโอเนี่ย มันใช้ดีไหมนะครับผมข้อเสียข้ออะไรเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างลูกค้าลองไปหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ พร้อมจบแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของช่วงล่างเรื่องของเกียร์นะครับ เข้านุ่มๆไม่มีกระชากใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ คุณลูกค้านะฮะ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าได้ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะ แล้วก็จะได้เป็นแอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับผม นะครับคุณลูกค้าโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดหัวเปิดท้ายนะครับ เปิดหัวตรงนี้นะครับ เปิดท้ายตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า โอเคครับ มากันเลยครับ มากันเลยครับ มากันเลย มากันแบบช้าๆชัดๆเลยนะครับ ให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับ มากันเลยครับผม ผมจะเปิดฝาท้ายแล้วนะครับ ฝาท้ายสวยๆนะครับ คุณลูกค้านะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้าไปในกล้องบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าผมอยู่ใน พื้นที่โล่งแจ้งนะครับผมนะครับ เป็นลานที่จะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ คุณลูกค้านี่เลยนะครับ นะฮะลมอาจจะเข้ากล้องบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวชมเรื่องของ ยางอะไหล่กันต่อนะครับ คุณลูกค้านะครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าโอ้โหพร้อมครบจบเลยนะครับ ผมเดินทางไกลเดินทางไม่ว่าจะไปไหนนะครับ ผมสบายใจได้เพราะว่าเรามียางอะไหล่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการยางแตกยางรั่วขึ้นมานี่คุณลูกค้าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าพบช่างนะครับ ผมโอเค มาเลยครับ ขออนุญาตปิดนะครับ เสียงแบบนุ่มๆเลยนะครับ คุณลูกค้า เสียงประตูเนี่ยไม่มีแบบว่าโยนนะครับ ผมนะครับ ปิดแบบเบาๆนี่เข้าไปเลยนะครับ มากันเลยครับลำดับต่อไป ลำดับต่อไปเราไปรับชมบรรยากาศชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับคุณลูกค้า นี่นะฮะ ให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับทรงเขาสวยมากๆเลยนะครับและเป็นตัวขายดีเลยนะคุณลูกค้านะรุ่นเนี้ยมาอยู่ไม่กี่วันนะครับผมไม่กี่วันก็ขายออกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่คนนิยมใช้เยอะนะคุณลูกค้า นะครับ ผมว่าที่เขานิยมใช้เยอะเนี่ยผมว่าเป็นเพราะ ความประหยัดน้ำมันนี่แหละนะคุณลูกค้าแล้วมันขับดีนะครับผมทัศนวิสัยในการมองเห็นมันก็ ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผมรุ่นนี้นะครับผม นะครับโอเคนี่ครับฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับต่อไปครับ ไล่มาชมครับโอ้โหสวยงามนะครับสติกเกอร์ของเดิมของโรงงานนี่อยู่ครบเลยนะครับนี่ฮะ ฝาโปรงฝาปิดไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับผมคุณลูกค้า สวยงามเลยนะครับคานหน้าเดิมแท้นะครับผมรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับคุณลูกค้าเรื่องราวของแบตเตอรี่ก็ GS แบตเตอรี่นะครับตื่นเช้ามาสตาร์ททีเดียวติดง่ายมากนะครับผม นะครับแผ่นเพจนะครับยังอยู่นะครับผมแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับหมายเลขตัวถังยังอยู่ครบนะครับผมนะฮะแล้วก็หมายเลขเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมปลายนิ้วชี้ผมนะครับโอเคลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องครับคุณลูกค้าเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแต่ผม บอกก่อนเลยว่าเสียงเครื่องเงียบมากๆนะฮะคุณลูกค้าเงียบสนิทเลยนะครับผมนะฮะ มากันเลยนะครับ รถคันนี้นะคุณลูกค้ารถคันนี้ถ้าคุณลูกค้าขับเข้าไปใน ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับคนที่เขาพูดมาเขาไม่มีคำว่ารถคันนี้ขี้เหร่แน่นอนนะครับ คำที่คนที่เขามองมานะครับเขาต้องชมว่า รถคันนี้สวยจังเลยซื้อมาเท่าไหร่ นะฮะคุณลูกค้าแน่นอนเลยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับรถคันนี้ขับไปไหนมาไหน คนแถวบ้านคุณลูกค้าต้องชมแน่นอนว่า สวยมากนะครับแล้วซื้อมาเท่าไหร่นะครับผม คุณลูกค้ามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อ มาครับ เสียงเครื่อง แบบว่าเนียนกริบเลยนะครับคุณลูกค้า เงียบมากเลยนะครับผมเงียบเงียบมากๆเลยนะครับ นะฮะไม่แพ้ราคาหลักแสนเลยนะ ฮะคุณลูกค้า รถคันนี้ไม่แพ้รถราคาหลักแสนนะครับ คุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องได้ แทบไม่ได้ยินอะคุณลูกค้าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมดึงให้สุดเลยนะครับผม ปึ๊บโอ้โห ควันก็ไม่มีนะครับจะไอจะสะอึกนิดนึงก็ไม่มีนะครับคุณลูกค้าเครื่องดีมากๆเลยนะครับผมดีมากๆเลยนะครับผมโอเคผมขออนุญาตปิดก่อนนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อย โอเคครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Nissan Sunny Neo ปี 2003 นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ 1,600 ซีซีนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าสนใจทดลองดูรถและทดลองขับได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่มีเวลามานะครับอยากจะได้อยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ให้ผมไปส่งได้นะครับผมส่งได้และก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับคุณลูกค้ารอจ่ายเงินให้กับผมตอนที่รับรถเท่านั้นนะครับนะฮะคุณลูกค้าคันนี้เอกสารครบโอนนะครับผมเรื่องของการโอนแน่นอนเลยผมรับประกันการโอน 1,000,000% นะครับผมโอนไม่ได้คืนรถคืนตังค์เต็มจำนวนที่ซื้อขายกับผมนะครับราคาที่ผมตั้งไว้นะครับสามารถลดหย่อนได้ถ้าคุณลูกค้าเดินทางมารับเองได้นะครับหรือว่าถ้าหากจัดส่งก็จะมีค่าจัดส่งขึ้นอยู่กับระยะทางขึ้นอยู่กับจังหวัดของคุณลูกค้าอยู่นะครับและก็ราคาคันนี้ผมเปิดไว้ที่ บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับเหมาะสมกับราคาแน่นอนกับราคา 69,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า 69,000 บาทรถพร้อมใช้งานรถสวยๆแบบนี้นะครับคุณลูกค้าอย่าปล่อยผ่านไปเลยนะครับเอาไปไว้ใช้เถอะครับคุณลูกค้านะฮะกันแดดกันฝนนะครับผมโอเควันนี้ผมโบพร้อมกับ Nissan Sunny Neo คันนี้นะครับต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ